ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องปีศาจหมูออนทัวร์ครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ครับวันนี้วันที่หนึ่งมกราคมนะครับปีสองพันยี่สิบห้านะ เริ่มต้นปีใหม่ครับ อี พี นี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไป ทำบุญไหว้พระเก้าวัดในกรุงเทพนะครับ ก็จริงๆแล้วไม่ได้วางแผนมาก่อนเลยนะครับ ตื่นเช้ามาก็ คิดว่าอยากจะไปก็ ก็ออกมาเลยอาบน้ำแต่งตัวออกมาเลยไม่ได้วางแผนเลยว่าจะไปวัดไหนวัดไหนบ้าง เดี๋ยวไป หาเอาข้างหน้า <laughs> ครับค่อยไปหาข้อมูลข้างหน้าครับแต่ว่าวัดแรกที่เราจะไปเนี่ยกะว่าจะไปที่วัดภูเขาทองก่อนครับไปเริ่มต้นที่นั่นแหละ การเดินทางครั้งนี้เราใช้ขนส่งสาธารณะนะครับไม่ได้เอารถไปครับ ก็ถึงแม้ว่าถนนจะโล่งนะครับแต่ กังวลว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปจอดไว้ที่ไหนอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับอย่าลืมครับ ถ้าเข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามช่องปีศาจหมูออนทัวร์ ก็สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยวเราไปทำบุญกันครับ
หลังจากที่เราออกเดินทางด้วยรถไฟฟ้าต่อด้วยรถเมล์ครับในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงวัดสะเกศราชวรมหาวิหารครับ ที่นี่ครับเป็นพระอารามหลวงชั้นโทครับและพระพุทธรูปสำคัญภายในวัดครับที่เราไปกราบสักการะกันนั่นก็คือพระพุทธมงคลชินศรีวชิรมุนีครับ
ครับและตอนนี้เราอยู่ที่วัดแรกนะครับเรามาถึงวัดแรกแล้วก็คือ วัดสะเกศนั่นเองนะครับหรือว่าทุกคนรู้จักในชื่อของวัดภูเขาทองนะครับ เมื่อสักครู่เราเข้าไปกราบสักการะพระประธานอยู่ในอุโบสถแล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นบรมบรรพตกันครับ ตอนนี้
เอาไม่ผูกก็ชูขึ้นไปชูขึ้นไปนะ
ผูกดวง
อ่าชูขึ้นไปเลยเดินเดินชูขึ้นไปนะ
ด้านล่างที่เรียบร้อยครับตอนนี้เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนครับเอาไป
อ่าชูขึ้นไปถ้าไม่ผูกไม่เป็นไร อ่าขึ้นไปนะถ้าใครถ้าใครยังไม่ได้ผ่านดวงหล่อเป็นพระได้ดวงไหม
ใส่ไว้ด้านบนนะครับ ด้านบนบรมบรรพตครับตอนนี้ขึ้น
หล่อเป็นพระนะนามว่าหลวงพ่อดวงดีเพราะผูกดีแล้วจะได้หล่อเป็นพระนะนี่เลยชุดละหนึ่งร้อยบาทลูก
ขึ้นบันได
ในการที่จะพิจารณา
มามาชุดละหนึ่งร้อยบาทไม่มีแผ่นดวง
ให้เห็นตามความเป็นจริง
ครับตอนนี้เราลงมาจากวัด ภูเขาทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราวัดแรกเสร็จสิ้นผ่านพ้นไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดที่สองครับ ก็คือ วัดสุทัศน์นะครับ ก็ใช้การเดินครับเดินจากนี้ก็ไม่ได้ไกลมากครับ อากาศก็ไม่ถึงกับร้อนครับ กำลังโอเคอยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับ ก็คนค่อนข้างเยอะนะครับช่วงปีใหม่ครับคนมาทำบุญกันค่อนข้างเยอะครับส่งท้ายปีด้วย ครับ อ่าก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดสุทัศน์ครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าวัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่นี่ครับเป็นแลนด์มาร์คเรียกว่าใจกลางกรุงเทพเลยครับด้านนี้เป็นศาลาว่าการกรุงเทพมหานครครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นเสาชิงช้านั่นเองนะครับ นี่แล้วก็ วัดสุทัศน์ก็จะอยู่ นะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีกลุ่มทัวร์จีนอะไรก็ค่อนข้างเยอะด้วย ครับ นี่ บรรยากาศคึกคักนะครับในช่วงปีใหม่ นะครับ หลายท่านก็มาทำบุญปีใหม่กัน ค่อนข้างเยอะเลยครับ อ๋อ ด้านหน้านี่ก็จอดมอไซค์ได้ครับแต่ไม่แน่ใจว่าเขาให้จอดฟรีหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ครับสำหรับวัดที่สองของวันนี้ครับคือวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารครับ ชื่ออาจจะยาวหน่อยนะครับวัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกครับสำหรับพระพุทธรูปที่สำคัญครับที่เราได้เข้าไปกราบสักการะนะครับนั่นก็คือ
ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวแต่ว่าไปอยู่กับพระพุทธเจ้าเพราะว่ามีความตั้งใจ ในขณะนั้น งูก็เข้ามากัด
พระพุทธตรีโลกเชษฐ์นั่นเองครับ
แล้วเขาก็ล้มลงตาย พอตื่นขึ้นมาอีก
ตอนนี้เราออกจากวัดที่สองก็คือวัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววัดต่อไปเราจะไปที่วัดชนะสงครามครับ ชื่อวัดก็มีความหมายที่ดีนะครับ เป็นวัดที่สามที่เราจะเดินทางไปเดี๋ยวเราเดินไปครับระยะทางก็ประมาณ หนึ่งกิโลนิดๆนะครับ จะเดินไปตามเส้นทางนี้นะครับผ่าน ไปทางศาลาว่าการกรุงเทพนะครับ อาจจะจะว่าไกลก็ไกลจะว่า ไม่ไกลก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็พอก็ระยะทางก็พอเดินนะครับ หลายคนเขาก็เดินนะครับนะครับ ก็มีเพื่อนเดินค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านหลังก็มีเดินตามมาอีกก็ค่อนข้างเยอะเลย ครับอากาศก็ กำลังดีครับ ไม่ร้อนจนเกินไป แต่ก็จะว่าเย็นก็ไม่เชิงว่าเย็นครับ ครับและตอนนี้ผมอยู่ที่วัด ชนะสงครามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับด้านหลังนี่เองนะครับ และด้านหลังของผมนะครับก็เป็นศาลของ กรมพระราชวังบวร กับสมเด็จพระมหาสุรสิงหนาถนะครับก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ทัวร์จีนอะไรก็มีค่อนข้างเยอะเลยครับเดี๋ยวเราไป ไหว้สักการะพระประธานด้านในกันครับ
วัดที่สามนี้ครับคือวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารครับ เป็นวัดโบราณครับสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยานู่นเลยนะครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นโทครับ พระประธานที่นี่ก็คือพระพุทธนรสีห์ตรีโลกเชษฐ์นั่นเองครับ
เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยครับวัดที่สามวัดชนะสงครามนะครับด้านในก็ กราบสักการะขอพรที่วิหารเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปวัดที่สี่กันครับอยู่ด้านหน้านี่ครับเดินหรือว่า สะดวกนั่งวินมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆครับวัดพระแก้วนั่นเองครับหรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับประจำกรุงเทพด้วยนะครับ ด้านในนั้นประดิษฐานพระแก้วมรกตนะครับพระสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของ ชาวไทยแล้วก็ชาวกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ แดดก็เริ่มจะร้อนแล้ว เที่ยงแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อสักครู่ก่อนที่จะ มาถึงนะครับก็แวะทานข้าวอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับตอนนี้เรามาถึงวัดที่สี่เป็นที่เรียบร้อย อากาศร้อนมากครับ ตอนนี้เที่ยงจะคล้อยไปหาบ่ายแล้ว นักท่องเที่ยวตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ที่เห็นด้านหลังนะครับ ดูนะครับ มืดฟ้ามัวดินไปหมดเลยครับ มีทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติชาวยุโรปแล้วก็นักท่องเที่ยวจีนหรือ นักท่องเที่ยวไทยเองนะครับ ก็ตอนนี้ถนนที่อยู่หน้าวังเนี่ยเขาปิดการจราจรนะครับ ไม่ให้รถผ่านนะ จะผ่านได้แค่เลนเดียวก็คือฝั่งทางนู้นนะครับ เลนเดียวนะครับสำหรับด้านเนี้ยเขาจะปิดเลยนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ มาอำนวยการจราจรอำนวยความสะดวกนะครับ ตามจุดต่างๆครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเดินถูกทางหรือเปล่านะครับ เห็นมีแต่คนเดินสวนมา อ๋อนี่ อากาศค่อนข้างร้อนหลายคนก็เข้าพักกันใต้ร่มของกำแพงวังเนี่ยครับ กำแพงวัดเนี่ยครับ คือตอนนี้ยังหาทางเข้าไม่เจอครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นทางออก ครับ ตรงทางเข้าที่เคยเข้า เขาไม่ให้เข้านะครับ เพราะว่า เหมือนแบบมี มีรถจากสถานทูตเนี่ย วิ่งเข้าไปอ่ะสองสามชาตินะครับที่ยืนดู แล้วก็ คาดว่าน่าจะมีพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ด้านใน นะครับเขาชี้มาด้านนี้นะครับ ให้มาเข้าจากด้านข้าง เดี๋ยวไปหาทางเข้าก่อนครับ
สำหรับวัดที่สี่ครับก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนั่นเองครับ หลังจากที่ได้เข้าไปแล้วนะครับ ผมเองนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปด้านในวิหารที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตได้นะครับ อันเนื่องจากว่าคลื่นมหาชนนั้นเนืองแน่นชนิดที่ว่ายืนนิ่งอยู่กับที่ไม่ขยับไปไหนเลยนะครับ
ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ วัดพระแก้วครับ อ่าด้านหน้า ด้านหลังของผมก็คือ ประดิษฐานพระแก้วมรกตนะครับ นะ ก็คนเยอะมากครับ เข้ากว่าจะเข้ามาถึงนะครับ ค่อนข้างลำบากเลย เนื่องจากว่า มีการตรวจเข้ม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ขาตั้งมือถือนะครับ ห้ามเอาเข้านะครับ ขาตั้งแล้วก็ไมค์ที่ติดหัวกล้องใช้ไม่ได้ครับ ตอนนี้เราคง ไหว้อยู่ด้านนอกครับ เพราะว่าด้านในเข้าไม่ได้เลยนะ เข้าไม่ได้เลยนะครับ ครับวัดที่สี่ครับเราออกมาจากวัดพระแก้วแล้วนะครับ เราไปวัดที่ห้ากันครับคือก็คือวัด ราชบพิตรครับ ด้านในค่อนข้างวุ่นวายนะครับ ตอนนี้ผมถอดไมค์ออกแล้วเพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่เขา ไม่ให้ใช้ตั้งแต่ตอนเข้าไปนะครับ เขาให้เก็บก็เลยเก็บไว้ในกระเป๋าละ ครับ โอเคเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าวัดถัดไปนี่เขาจะ ให้ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็เลยถอดเก็บไว้ก่อน ครับ เข้าไปในวิหารขององค์พระแก้วมรกตไม่ได้ครับ เพราะว่า คนค่อนข้างเยอะครับ คนแน่นมากเลย ครับ ตอนนี้ก็แดดค่อนข้างร้อนแล้วด้วย ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ วัดราชบพิตรครับ ครับเราอยู่กันวัดที่ห้าแล้วนะครับ ก็คือวัดราชบพิตรครับ ด้านหน้านี่เองนะครับ ก็ เห็นประตูอยู่ตรงนี้ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทางเข้าเข้าตรงนี้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะ ไม่เคยมาด้วยนะครับ สุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ไม่แน่ใจว่าเข้าทางนี้หรือเปล่าน่าจะทางนี้แหละ ครับตอนนี้เราอยู่ที่วัด ราชบพิตรนะครับ เออก็คือผมเดินจนรอบแล้วครับยัง ยังหาที่เข้าไปสักการะ ไม่เจอนะครับ ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันเพราะว่าแต่ละที่เขาก็เขาก็จะปิด กั้นไว้แบบนี้ครับ เป็น มีอะไรกั้นไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไม่มีทางที่จะให้เข้าไปครับ เลยไม่ทราบครับ นะครับแต่ละที่เขาก็จะกั้นไว้อย่างเงี้ยทางทางที่จะเข้าไป ผมเลยไม่แน่ใจว่าเขาเปิดหรือเปล่า อ่ะ ถ้าใช่ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ โอเค อ่าใช่ตรงนี้แหละ โอเคเดี๋ยวเข้าไปสักการะพระประธานในโบสถ์กันครับ
วัดที่ห้านี้ครับคือวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารครับเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกครับสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้านั่นเลยนะครับสำหรับพระประธานที่นี่ครับก็คือพระพุทธอังคีรสครับ
ครับเสร็จเรียบร้อยครับวัดที่ห้าครับเราจบวัดที่ห้าก่อนบ่ายโมงครับเป็นไปตาม เป้าหมายที่วางไว้ครับ เดี๋ยววัดต่อไปครับอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ครับก็คือวัดพระเชตุพนนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่วัดพระเชตุพนกันครับ เป็นวัดที่หกนะครับ ไป ครับตอนนี้เรามาถึงวัดโพเป็นที่เรียบร้อยครับอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนี่เองนะครับ นี่ ก็เหมือนเดิมครับคน เยอะมากครับ วัดที่หกนะครับที่นี่วัดที่วัดโพ เออข้ามถนน เข้ามาแล้วนะครับ วัดโพ ครับ ตอนนี้แดดค่อนข้างร้อนนะครับ เดี๋ยวจะไปที่พระอุโบสถ เพื่อสักการะ พระประธานในพระอุโบสถกันครับ ตอนนี้ทางขึ้นพระนอนคนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไป ไหว้พระนอนนะครับ ต้องหยิบ หยิบถุงอย่างนี้นะครับ เพื่อใส่รองเท้านะครับ แล้วก็เดินเข้าไป ครับ เดี๋ยวก่อนที่จะ ก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะครับ เขาจะให้ถอดรองเท้าใส่ไว้ในถุงครับ หรือบางคนเขาก็จะเริ่มถอดตั้งแต่ตอนนี้เลย
ให้แจ่มใสเบิกบาน
ครับ
นะเตรียมใจเตรียมกายให้พร้อมที่ วัดที่หกของวันนี้ครับก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดโพนั่นเองครับ วัดโพครับเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกครับและเป็นวัดประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองครับ พระประธานคือพระพุทธเทวปฏิมากรครับและยังมีพระพุทธรูปที่สำคัญนั่นก็คือพระพุทธไสยญาติหรือที่เราเรียกกันว่าพระนอนวัดโพนั่นเองครับ
จบวัดที่หกแล้วนะครับ วัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพ ครับ เดี๋ยวเราไปวัดที่เจ็ดจะข้ามฟากไปฝั่ง ฝั่งโน้นนะครับ ก็ เดี๋ยวนั่งเรือข้ามไปนะครับ ไปวัดอรุณกัน
นะคะใส่ตู้ได้เลยสาธุค่ะนะคะดิฉันมอบขออนุญาตมอบพระให้เลย
สนามหลวง
ก็ตอนนี้เรามาถึง
ได้อัญเชิญพระเขี้ยวแก้ว
วัดอรุณเป็นที่เรียบร้อยครับ
มาจากประเทศจีนเมืองลั่วหยาง
ก็ อากาศค่อนข้างร้อนครับ
ญาติโยมมาไหว้พระที่วัดอรุณแล้วก็ข้ามไปฝั่งวัดโพ
ตอนนี้จะบ่ายสองแล้ว
นั่งสามล้อไปก็ได้แท็กซี่ก็ได้ไปที่สนามหลวง
วัดนี้เป็นวัดที่เจ็ดนะครับของวันนี้ครับ ก็
ไปไหว้พระเขี้ยวแก้ว
ด้านบน
พระเขี้ยวแก้วคืออะไรก็คือเป็นพระทัตตะหรือว่าฟัน
ดูทรงไม่น่าจะให้ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวหา กราบสักการะพระประธานที่นี่กันครับ
ฟันของพระพุทธเจ้า กลับมาแล้วก็เอาพระเขี้ยวแก้วมาด้วย
ถ้ามาที่วัดอรุณนี่ก็จะพบเจอ
ตัวนี้ก็ยังปรากฏอยู่
ครับคนที่ใส่
ทางรัฐบาลไทยได้ร่วมกับ
แต่งกายครับด้วยชุดไทย
สถานทูต
เดินถ่ายรูปนะครับ
ได้อัญเชิญองค์พระเขี้ยวีแก้ว
ที่นี่ม ร้านให้เช่าชุดกันค่อนข้างเยอะนะครับ
มาประดิษฐานไว้ที่สนามหลวง
ถ้าหากใครจะ
ถ้ามีญาติโยมวันวันหนึ่งไปหลายหมื่น
อยากจะได้บรรยากาศแบบ
ไปไหว้ขอพร
แบบอเจ้าหน่อยนะ
ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับสำนักนายกรัฐมนตรีได้จัดทำบุญอยู่สี่เวลาสามเวลาด้วยกันภาคเช้าก็อาราธนาพระสงฆ์
ก็ อยากจะอินไปกับสถานที่ก็ ใส่ชุดไทยเดินถ่ายรูป ได้นะครับ เนี่ย ก็คนค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ คือเมื่อก่อนที่เคยมาเนี่ยเขาสามารถที่จะ ขึ้นไป ถึงด้านบนนู่นได้นะครับ ที่เคยขึ้น แต่ตอนนี้คิดว่าเขาไม่น่าจะให้ขึ้นนะ เพราะด้านบนถ้าถัดจากชั้นเนี้ยก็คือไม่ จะไม่เห็นใครละ ครับ ก็คงจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกราบสักการะ
และนี่เป็นวัดที่เจ็ดครับ ก็คือวัดอรุณราชวรารามมหาวิหารครับ หรือว่าวัดแจ้งนั่นเองครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกครับ โดดเด่นด้วยพระปรางวัดอรุณที่เป็นสง่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่ง
พระพุทธรูปแล้ว
ก็ออกมาแล้วนะครับ
นี้นั่นเอง
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไหว้พระ
พระเจ้ามิลินเตอร์หรือว่าพระยามิลิน
เสริมสิริมงคลครับ ที่วัดอรุณ
ในยุคนั้นที่โยมสร้างพระพุทธรูปในสมัยพุทธกาลนั้นไม่มี
ครับ วัดนี้วัดที่เจ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปวัดที่แปดก็คือ วัดกัลยาณมิตรครับอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับเดินไปนิดเดียวครับ
มีแต่พระธรรมคำสอนที่อาจารย์ประสอบประทานพศนี่สามร้อย
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลย
พศสามร้อยพศห้าร้อย
ถ้าตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ วัดกัลยาณมิตรครับ วันนี้วัดที่แปดนะครับ ของวันนี้ ก็เดินเอา เหนื่อยพอสมควรนะ ตอนนี้บ่ายสองครึ่งครับ ด้านหน้านี้นะครับ ก็คือพระอุโบสถที่จะเราจะเข้าไปกราบสักการะกันนะครับ เราเดินเข้ามาทางชุมชน วัดกัลยานะครับ ก็ เสร็จจากวัดนี้ครับ เราจะไปที่วัดระฆังเป็นวัดสุดท้ายนะครับ แต่ว่า เหนื่อยเดี๋ยวหาดูว่าจะมี จะมีรถวินมอไซค์อะไรหรือเปล่านะครับ
สำหรับวัดที่แปดครับ ก็คือวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารนั่นเองครับ วัดแห่งนี้ครับเป็นพระอารามหลวงชั้นโทครับ สำหรับพระประธานนะครับที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารหลวงแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือพระพุทธไตรรัตนนายกครับ
ครับเราออกมาแล้วนะครับ จากวัดกัลยานะครับ วัดที่แปดนะครับ ก็เสร็จสิ้นจากวัดที่แปดแล้ว เดี๋ยวเราไปวัดที่เก้าวัดสุดท้ายแล้วครับ คือวัดระฆังนะครับ ก็ตอนนี้ เวลาที่ ที่วางไว้ก็ค่อนข้าง เรียกว่าเป็นไปตามแผนนะครับ ตอนนี้เกือบๆจะบ่ายสามแล้ว ก็อีกนิดเดียวจะเสร็จงานแล้ว โอเค เดี๋ยวเรา ไปหารถแล้วก็ไปที่วัดระฆังกัน
ครับและวัดสุดท้ายครับเป็นวัดที่เก้าครับนั่นก็คือวัดระฆังโฆสิตารามนั่นเองครับ ถ้าใครมาที่นี่นะครับก็จะได้ยินเสียงการเคาะระฆังครับเสียงดังกังวานมาแต่ไกลเลยครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวัดแห่งนี้นั่นเองครับ ที่นี่ครับมีสถานที่สำคัญมากมายครับไม่ว่าจะเป็นวิหารของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับและพระเจดีย์สามองค์ครับหรือว่าจะเป็นหอพระไตรปิฎกนั่นเองครับ สำหรับพระประธานที่พระอุโบสถแห่งนี้ครับมีนามว่าพระประธานยิ้มรับฟ้านั่นเองครับ และที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นหอพระไตรปิฎกนั่นเองครับซึ่งลักษณะเป็นรูปเรือนสามหลังฝาแฝดครับ หอด้านใต้ครับเป็นลักษณะของหอนอนครับหอตรงกลางครับจะเป็นห้องโถงครับแล้วก็หอด้านทิศเหนือนั้นจะเป็นห้องรับแขกครับ ของเดิมนั้นจะเป็นหลังคามุงจากครับและได้มีการเปลี่ยนมาเป็นหลังคามุงกระเบื้องครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้วัดสุดท้ายเราเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจบกันอยู่ที่วัดระฆังโฆสิตารามครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ ไปขึ้นเรือที่ท่าพานนกนะครับเพื่อไปสะพานพุทธแล้วก็นั่งรถเมล์กลับ นะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านนั้นคงจะ อิ่มบุญไปด้วยกันในคลิปนี้นะครับหากคุณผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องปีศาจหมูออนทัวร์กันด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการ รับชมนะครับ วันนี้โอ้โหเหนื่อยมากทั้งแดดร้อนแล้วก็หิวข้าว หายใจแทบไม่ทั่วท้อง วันนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะครับคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าโชคดีปีใหม่แล้วก็สวัสดีมีชัยไปตลอดทั้งปีครับสวัสดีครับ